สาเหตุน่าจะเป็นเพราะว่าน้ำในคลองลดเร็วกว่าปกติค่ะนี่ก็เป็นสภาพของเขื่อนกันตลิ่งชั่วคราวคลองไผ่ท่าโพหมู่ที่หนึ่งตำบลไผ่ท่าโพอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรทรุดตัวแตกร้าวเป็นหลุมขนาดใหญ่ค่ะบริเวณที่ตลิ่งทรุดห่างจากตัวบ้านของประชาชนแค่สิบเมตรเท่านั้นสุ่มเสี่ยงที่จะสร้างความเสียหายกับบ้านเรือนประชาชนกว่าสามสิบหลังสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากน้ำที่ลดระดับลงอย่างรวดเร็วจากเมื่อปลายเดือนก่อนคลองมีน้ำมากจนล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชนแต่พอตอนนี้น้ำลดลงจนเหลือแค่ก้นคลองเท่านั้นดินก็เลยทรุดตัวแบบนี้ค่ะนายสมยศเอ็มใจนายกเทศมนตรีตำบลโพประทับช้างพร้อมด้วยวิศวกรจากสำนักงานโยธาและผังเมืองจังหวัดพร้อมกับ มาร่วมกันสำรวจความเสียหายเบื้องต้นนะคะพบว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นหนักเกินกว่าจะซ่อมแซมได้เพราะว่าเขื่อนกันตลิ่งที่ก่อสร้างมาเป็นเวลานานประกอบกับตลิ่งทรุดตัวใกล้กับบ้านเรือนประชาชนด้วยสำนักโยธาธิการและผังเมืองพิจิตรจึงได้ดำเนินการของงบประมาณก่อสร้างเป็นเขื่อนกันตลิ่งแบบถาวรแทนและเตรียมจะปรับเปลี่ยนแนวสะพานเพื่อลดความแรงของกระแสน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากเนื่องจากคลองไผ่ท่าโพเป็นคลองระบายน้ำจากทุ่งไผ่ท่าโพเนื้อที่กว่า สี่พัน ไร่ลงสู่แม่น้ำยมด้วยค่ะ